ดีใจเหลือเกิน ที่ได้พบกัน เธอเองดีใจไหม
โห เราไม่ได้กินน้ำมากี่ชั่วโมงนะ อันนี้ สดชื่นจังเลย เราตั้งใจจะมาเพื่อศึกษา
ครับผม
แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงๆ พวกลูกอะนะคะ
ครับผม
รับภารกิจมาก็คือให้ถือศีลอด
ครับผม
แต่ว่าไม่ไหวค่ะ
แล้วแล้วได้ละศีลอดตอนตอนที่เท่าไหร่
ดื่มน้ำไปช่วงเที่ยงค่ะ
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างอ่ะที่ได้ถือศีลอดครึ่งวันนะครึ่งวันรู้สึกอย่างไร
สำหรับหนูหนูรู้สึกหิว
เออเออใช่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 อ่านั่นแหละเนาะอิสลามสอนให้รู้จักคำว่าอดทนเนาะ
<laughs> หิวน้ำ
เออ
เหมือนว่าหกโมงสี่สี่สิบนะวันนี้หกโมงสามสิบห้าต้องละศีลอดแล้ว พร้อมกันทั่วจังหวัดเลยทั่วประเทศเลย
ที่เราได้พบกัน
เนาะ